สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเรือดูดเลนของป่าพงกันนะคะ
เลื่อยผมเดี๋ยวนี้เลื่อยแบตเตอรี่อ่ะ
เกะกะกลัวตกน้ำ
เลื่อยแบตใช้ดีนะ
ดี
วันนั้นผมไปเขายัง นั่นเลยแต่ว่าเอาไปมาใช้ของผมทั้งงานเลยอ่ะไปตัดบ้านกรุงเทพอ่ะ
อันนี้เนี่ยน่าจะสูงสัก2.50 เมตรได้ไหม
อืม
ใหญ่อยู่
ไป
ประมาณนั่นแหละประมาณ
ก็
ให้รถยกไปดูสถานที่ว่ามันจะ จมไหม
อย่างเดียวเลยอ่ะ
เราไม่
ไม่ได้ทำอะไร
เดินมาตามถนน
ต้นไม้อย่างเงี้ย
ค่ะ หมด
เนี่ยไปถ่ายตรงเราอยากเห็น
ผมหนีคดี
นี่คือสมอ
ลงไปลึกไหมอ่ะ
ความจริงก็จมมา
เพราะมันไม่ไหว
เออ มันไม่ไหวตัวเดียว
มีสองตัว
ใช่เราก็ว่าดินแบบว่าเอ้ยเขาเกาะแค่นิดเกี่ยวแค่นิดเดียวเองอะ
เตรียมเลี้ยวเข้า
อยาก
วังแล้วค่ะ
มันเรียบหน่อย
เอาไม้ไผ่มาวางข้างๆ นี่คือสมอ
หมอเรือ
สมอนะคะ มีห่วงอยู่ข้างล่าง หนักมาก เป็นรูปใบโพธิ์หนึ่งอีกอันหนึ่งนะคะ โอ้ กำลังเลี้ยวค่ะ ต้นไม้นะคะรอบนี้ โอ้ย หยอง ไปแล้ว